อาการบาดเจ็บขึ้นมานะครับ
ผมไม่เข้าใจนะครับดูบอลมาสองวัน
ช่วงท้ายเกมอย่างนี้ ตวนครับไม่รู้เจ็บอะไรครับแต่มีพันอยู่นะครับที่หัวเข่าด้วยครับ
บอลหญิง ชิงกับเวียดนาม ก็เล่นดีกว่านะ แต่จบไม่ได้ สุดท้ายแพ้
เฮ้ยขึ้นมาสักครู่ครับ
ช่วงใกล้จะหมดเวลาหนึ่งต่อศูนย์ นี่ บอลชายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เขียนลุง โวยสตาร์ตัวเอง
เล่นดีกว่าเขาตั้งเยอะ
ส่วนแฟนดาวทองนี่เขาก็
เคาะบอลก็ดี
แต่ยังไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งถอดใจครับ
มาตรฐานเราอยู่ตรงไหน ผมงงมากเลย
เปลี่ยนดึงเลยครับ
ทำไมลงมาอุดทำไมก็ไม่รู้
หลังจากเยือนบุรีรัมย์นะครับ
ทั้งที่ต่อบอลก็ดีกว่ามีโอกาสก็ดีกว่าเขา
ครับ
อยู่ๆลงมาอุดเขายิงซะงั้น อ้าวดู นี่ เป็นไงล่ะ
ครับ
ช้างศึก
ก็เช็คเวลาหน้าดู
สู้เขายังไงแล้วทีนี้มาตรฐานจะอยู่ตรงไหน
ใช่ครับเข้ม
อนาคตบอลไทยจะเป็นยังไง
ซอยนี้
ผมดูไปผมปวดใจไป แต่ก็ต้องเชียร์เหมือนเดิมแหละ แต่ว่า เป็นความหวังลมแรงๆสำหรับเราไง
มาตรงกลางครับ
ที่จะให้บอลไทยเราสู่ระดับโลก อ้าวซีเกมยังไม่ได้เหรียญทองแล้ว
ลูกนี้ ดีว่ากวินยังเซฟ
มันจะไปเล่นกับใครเขาวะ
ได้ฟาวนะครับจังหวะที่
โอ้ย